สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ขอเวลา สิบห้า นาที <laughs> นะทักทายกันในช่วงเย็นๆนะครับกับ คุยกันมากับผมดรชาว ช่วงนี้หน้าหนาวผิวแห้ง นะครับก็ทาครีมมาแล้ว นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของ สุขภาพด้วย อ่ะมันมีประเด็นต้องคุยกันวันนี้ครับท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวขออนุญาตจัด location นะ เอ่อ แวดวงกฎหมายวันนี้มีอะไรน่าคุยน่าสนใจบ้างท่านผู้ฟัง นะครับก็มีเรื่องประเด็นที่ ภาคประชาชนนั้น ได้มีการยื่น เพื่อขอแก้ไขกฎหมาย นะครับในยุคของคสช.ที่มีการตรากฎหมายนะครับ หลายร้อยฉบับ เพราะสถานะคำสั่งของหัวหน้าคสช.มีสถานะเทียบเท่ากับพรบ ฮะเทียบเท่าพระราชบัญญัติ เมื่อมันยังคงอยู่ เมื่อมันมาคลี่ดูมาคลี่แต่ละฉบับแต่ละฉบับแต่ละฉบับแล้ว บางฉบับก็มีทั้งข้อดี บางฉบับก็มีผลกระทบ ต่อเรื่องของสิทธิ เสรีภาพสิทธิมนุษยชน ดังนั้นภาคประชาชนเองก็เลยบอกเอางี้ ไหนๆก็ไหนๆ <laughs> ผ่านไปแล้ว หกปี นะฮะ ขอรีเช็คขอตรวจสอบหรือขอยกเลิก ประกาศของคสช.ในช่วงตั้งแต่ปีห้าเจ็ด นะ จนถึงปีหกสี่และหกห้าเนี่ย ขอมาคลี่และดูกฎหมายฉบับไหนที่มัน เป็นการริดรอนสิทธิโดยเฉพาะการอ้างมาตรา สี่สิบสี่ นี้เป็นผลกระทบมาก ที่ให้อำนาจของทหารนั้น สามารถที่จะ เข้าไปถึงสิทธิหรือล่วงล้ำเข้าไปถึงสิทธิมนุษยชน สิทธิความเป็นส่วนตัวการ เรียก นะครับบุคคลที่ สมควรจะเรียก <laughs> นะเข้ามาปรับทัศนคติ นะครับโดยไม่ได้คุมขังที่เรือนจำหรือสถานีตำรวจ มีอำนาจได้เจ็ดวัน ไม่ต้องออกหมายก็ได้ไม่ต้องออกหมาย นะครับ และให้อำนาจเหมือนเท่ากับพนักงานสอบสวน อำนาจล้นฟ้านะครับตั้งร้อยตำรวจตรีขึ้นไปนะครับก็เลยมีเออตั้งแต่ร้อยตรีขึ้นไปก็เลยมีประเด็นที่บอกเอ๊ะกฎหมายบางอย่างเนี่ย สมควรที่จะมีการรีเช็ค หรือยกเลิกไปไหม อ่านี่น่าสนใจ มันมีประเด็นที่ทางด้านของภาคประชาชนนะฮะมีการ ยื่น ร่างหลักการกฎหมายฉบับประชาชนเพื่อให้ มีการยกเลิกประกาศและคำสั่งของคสช.รวม สามสิบห้า ฉบับ ที่ขัดต่อสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตย นะก็มีการยื่นไปทางด้านของ ดร.วิษณุเครืองามก็ ออกมาให้ ให้สัมภาษณ์ คือเรื่องนี้ท่านไม่ทราบ ท่านวิษณุไม่ทราบ นะว่ามีการยื่น <laughs> แม่ โดยหลักการแล้วเนี่ยผมไม่เชื่อ <laughs> การที่จะมีภาคประชาชนยื่นหนังสือเพื่อขอยกเลิก ประกาศหรือคำสั่งคสช.ซึ่ง นะ ท่านวิษณุเองก็ได้รับผลประโยชน์จากประกาศหรือจากคำสั่งหรือจากคณะคสช.อยู่แล้วจะไม่รู้ ไม่เห็นไม่หือรือเนี่ย เป็นไปไม่ได้ นะฮะ แต่ทีนี้ ท่านก็ให้สัมภาษณ์ที่น่าสนใจท่านผู้ฟังบอกว่าการเสนอแก้ไขกฎหมายสามารถทำได้ นะครับในช่วงของประชาธิปไตยนั้นสามารถทำได้ ด้วยการรวบรวมรายชื่อ และก็เสนอกฎหมายเข้ามา แต่ส่วนตัวไม่ทราบว่าหมายถึงกฎหมายฉบับใดและต้องทบทวนเรื่องอะไรเพราะมองว่ากฎหมายบางฉบับมีความจำเป็นบางฉบับ ก็แก้บางมาตรา ไม่สามารถที่จะดึงออกมาได้ เพราะจะกระทบทั้งฉบับ ดังนั้น ก็เลยจะต้องมีการเข้าไป ตรวจสอบ นะว่า เอ่อ สามสิบห้าฉบับที่ที่มีการขอ แก้ไขหรือขอดีลิทออกมาเลยเนี่ย มันกระทบต่อ ภาพรวมของกฎหมายอย่างไรหรือไม่ และนอกจากนี้ ท่านวิษณุเองก็บอกว่า ในช่วงของรัฐบาลคสช.ในปีระหว่างปีห้าสิบเจ็ดถึงปีหกสองมีการออกกฎหมายหลายฉบับมาก และหลายฉบับก็เป็นกฎหมายที่ใช้ได้ ท่านบอกว่าใช้ได้ดี ใช้ได้ดีในสถานการณ์ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยมันมีความหมายเปลี่ยนไปนะท่าน <laughs> แต่บางฉบับก็ไม่เหมาะสม ก็ต้องแก้ไข แต่กฎหมายที่เสนอโดยสภาในยุค ระบอบประชาธิปไตย อีก หนึ่งถึงสอง ปี อาจจะต้องแก้หรือ กฎหมายที่ออกในยุคคสช.ที่มีการเสนอแก้ไขเช่นกฎหมายปปงซึ่งเสนอเข้าไปนั้น ก็ การเสนอแก้ไขเป็นเรื่องธรรมดา เพราะ กฎหมายไม่ดีกฎหมายกระทบต่อสิทธิของประชาชน นะก็จะต้องมีการแก้ไข นะฮะอ่ะก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ การเสนอแก้ไขกฎหมาย มันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อให้ทันสมัยกับสถานการณ์นะครับในกรณีกฎหมายที่มันขัดกันหรือมันเฟ้อหรือกฎหมายแต่ละฉบับนั้น ไม่เป็นไปในทางเดียวกันก็มีอาจจะมีการที่ยื่นแก้ไขได้ นะดังนั้น เป็นเรื่องปกติ อ่าดีนะที่ท่านอาจจะเป็นเรื่องปกติของการที่มีการขอยื่นแก้ไข นะฮะส่วนในกรณีเรื่องของ สามสิบห้าฉบับ ท่านวิษณุบอกว่า ต้องให้สภานั้น เป็นคนดำเนินการ นะครับสภานิติบัญญัตินั้นก็น่าจะต้องมีการดำเนินการแก้ไขพิจารณาแต่แต่ละฉบับเพราะว่าใช่ว่าสามสิบห้าฉบับนั้นเนี่ย ที่ประชาชนยื่นขอแก้ไข หรือ ล้าง นะครับจะ เป็นกฎหมายที่แย่ไปทั้งหมด อาจจะมีทั้งดีอาจจะจะมีทั้งแย่ก็ต้องมาแยกกันไป ส่วน กรณีเรื่องของ ขั้นตอนเนี่ย ท่านผู้ฟัง ขั้นตอนนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า เชื่อว่าถ้ามีการรับหลักการในยื่นไปแล้วเนี่ย มีการประชุมเรื่องของสภานิติบัญญัติ นะครับซึ่งสสนะทำหน้าที่นะครับทั้งนิติบัญญัติทั้งบริหาร ดังนั้นในช่วงของการนิติบัญญัตินะครับสภานิติบัญญัตินั้นจะต้องดูว่า ทางด้านของฝ่ายรัฐบาลนั้นจะเห็นด้วยหรือไม่ เพราะ กฎหมายบางฉบับนะครับมันก็เป็นผลพวงมาจากเรื่องของการรัฐประหารและผลพวงต่อการที่จะใช้อำนาจต่อไปข้างหน้าด้วยก็อาจจะกระทบดังนั้นผมเชื่อว่า เรื่องนี้คงจะต้องมีการต่อสู้แต่โดยหลักการแล้วนะครับการแก้ไขกฎหมายเนี่ยในสภาวะที่เป็นประชาธิปไตย กฎหมายใดหรือประกาศใดที่ออกในยุคของคสช.ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงปีหกสองที่มี ผลกระทบต่อเรื่องสิทธิเสรีภาพ หรือความเป็นส่วนบุคคล ก็ต้องทบทวนได้ทบทวนแล้วก็มีแก้ไขได้เช่นเดียวกัน อ่ะท่านใดที่อยู่ทาง Facebook ท่านใดที่อยู่ที่ ไลน์ ก็สามารถทักทายได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ เรื่องของการแก้ไขกฎหมายโอเคนะครับถ้าไม่มีอะไรสอบถามวันนี้พอดี นะครับก็นำเสนอสองเรื่องนะครับเรื่องของการ ยกเลิกกฎหมายของยุคคสช.กับเรื่องของการดำเนินคดีทางการแพทย์ เดี๋ยวจะเป็นข้อที่ยังไงเนี่ยผมจะอ่านแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะครับน่าสนใจมากนะครับเพื่อ เราจะได้รู้นะครับเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของตัวเองต่อไปโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมดร.ชาลอทอล์กนะครับขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ้าวต้น ไปไหนแล้ว